สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ ครับอยู่บ้าน ช่างสีกำลังปูสีครับนี่ ขั้นตอนการปูสี กำลังเก็บ ครับ พวกรายละเอียดมันครับ โปแล้วก็ขัดแล้วก็รองพื้นรองพื้นแล้วก็ใส่สีจริงครับ ครับ ส่วนหัวนี่จะไปเคลมประกันชั้นหนึ่งครับ ส่วนหัวก็อีเฮ็ด สีใหม่คือกันครับ เพราะว่ารถสองคันนี้มีประกันชั้นหนึ่ง รอครับอีกประมาณ บ่น่าเกิน10 มื้อครับ แล้วเพิ่นก็ส่งมาครับ ใส่ล้อ มิเนียมครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปพี่น้องครับให้มันได้เบิ่งดี เอาไปใส่ยางเรเดียนเพราะตอนนี้มันเป็นยางผ้าใบครับ ขอบตู้ขอบอย่างวันนี้เขาจะได้ทาสีไหม ส่วนรถอีกคันหนึ่งครับ กำลังโปะเพื่อน ยางคู่หน้าดีอยู่เด้อพ่อเห็นปะ
มันบ่แม่นยางเรเดียนติล่ะ
โอ้เป็น
คือยางมียางไหนด้วย
โอ้ยางผ้าใบกันดีนะ
เออ
อ๋อ
เออมันเป็นยางเรเดียนแต่ว่าเป็นยางผ้าใบ มันบ่แม่นยางเลย นี่
ก็เลยต้องเปลี่ยนยางใหม่ ถึง12ล้อ ยางใหม่แล้วก็ล้อใหม่
ตากันกระแทกกัน ยาลูกจีนเบิดยาเบิด รองพื้นแล้วก็มาพ่น
นี่ครับ
รองพื้นแล้วก็มายิงอันนี้
เราใส่ซิลิโคนเบิดครับกันมันกับพื้น มันจะบดังเพิ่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 งพี่น้อง นะครับ อันนี้ออก แล้วถือเบ็ดกระแทกมันก็ นี่นะครับ เราก็ใส่ซิลิโคนเบิด รอบ ทั้งคันเลยครับ ส่วนมื้อนี้ครับได้อาจารย์ครับมาสอนมาเทรนให้อาจารย์ชาติอีกเทียนึงก็คือ เฉพาะทางครับก็คือ มิกไมดัสโปรทูครับมันมีลูกเล่นอีหยังแน่มีหยังแน่ครับเพิ่นกำลัง เทรนกันอยู่บ้านพี่กี้ครับเนี่ยผมกำลังนำก้นไปครับ แม่อาจารย์ชาติไปก่อนประมาณตั้งแต่ 10 โมงพุ่นครับ นี่แหละ นี่ครับขั้นตอนของรถลำโพงครับ พี่น้องก็อัปเดตรถลำโพงให้เบิ่งแน่ครับนี่แหละครับน้องเฮ็ดให้เบิ่ง ใส่ล้อใหม่ก็อีงามนะพี่น้องเนาะเฮ็ด สีหัวเพราะหมวกเบิกมันก็มีอยู่แล้ว ครับคือกันเลยครับสองคันรถรุ่นเดียวกันครับ เอาไปเข้าอู ครับเคลมประกัน สั้นหนึ่งถึงสองคันครับ ขั้นตอนการเฮ็ดสีเครื่องหัวได้ยังอีกประมาณผมคิดว่าน่าจะมี 2-3 อาทิตย์อยู่ครับ สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนสิงหานี่ผมว่าก็น่าจะเสร็จไปทุกอย่างขั้นตอนของรถลำโพงครับ เดินสูงเดินสายครับ เดี๋ยวเฮ็ดสีแล้วๆก็เอานี่ขึ้นห้อยครับ เดินกลางขึ้นห้อย แล้วก็อีเดินสายครับ เดี๋ยวอาจารย์สร้างอีเขาไปเฮ็ดห้อง power เอง ครับ แล้วอีมาเชื่อมเองเฮ็ดหยังเอง ห้องที่ เขาเอา power ไว้ครับ นี่ครับข้างในพอซีนเบิดคันเลยครับนี่ ครับ พอเอาซิลิโคน ยิงครับบ่ให้มันดังเครื่อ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 งมันจะอยากไรครับ พอเบียดมันก็สั่นแล้วเนาะครับ นี่ เห็นไหม ครับ เห็นว่าเราซีน อ้อมมาทุกคันปกติเพิ่นเชื่อมแล้วก็แล้วครับแต่ว่ามันจะดังมันจะเสียงเครื่อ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 ง พอเราเก็บรายละเอียดให้ดีอยู่ครับ กำลังทำสี มั่นใจน้ำบานพับกับหลายๆครับนี่ บานพับ พอเตรียมรถก็อยู่นี่ เบิ่งสร้างให้อยู่นี่ทุกมือครับ
เนี่ยทัดเดี๋ยวก็ซื้อสีรถยนต์มาพ่นเล่น สีบอลพ่นรถยนต์น่ะสีตู้เกีย
ทัดก็ใส่สี 2K คันใส่สีดีเนี่ยมันก็บ่ลอกเนาะมันก็
สีอุตสาหกรรมเขาเดี๋ยวมันก็ซีด ซีดแล้วก็ร่อนพร้อม
สีอุตสาหกรรมมันก็ถือแต่ว่ามันได้อายุการทำงานได้บ่โดน นี่เราก็ลงทุนเติมอีกแน่น้อยนึง ครับ
เอาสายพานมาห้องตู้เนี่ยเหรอ สายพาน
สายพานมันห้อง ย้ำเสียงกลางมันนอนนั่นบ่
ที่พ่อของเราที่คือ หาเมื่อนั้นก็มาหลังคาจุดกันน่ะแต่เขาเห็นล้างน้ำอยู่ดอก เห็นล้างน้ำก่อกันเดียนบ่ทั้งเทิงน่ะฝามันนั่นบ่ ตอนนี้กับยามันยามันกับยามัน สาดไปกับที่เอาที่ซื้อที่หาเบิ่งซื้อสายพานแบบเนี้ยเห็นบ่ มาแปะทางเดียวเนี่ยเห็นบ่ มาเห็นมันปิดมิดเลยนะ ตอนนี้มันเป็นเกาะกันอยู่ที่คือ
โอ้ยกันน้ำยานน้ำย่อยให้ตู้นบ่
นั่นล่ะ
ย้ำปิดฝา
ทั้งว่าอยู่ไปหาเบิ่งผ่ามันแข็งกว่าไหนหาผ่าบางๆผ่าเป็นที่สายพานเนี่ย
อันนั้นเด้ อันที่ว่า อยู่กับตู้10 บาทแม่ที่ว่า
อย่างนั้นแบบนี้อยู่มันต้องมีร่องไม้ไผ่ที่ไหน
ผมต้องใส่รองไม้อีก
มันเป็นร่อง มันเป็นร่องมันต้องมันยิงใส่ไร้ขางมันเป็นร่องมันคนละอย่างกัน
แต่พูดถึงว่าซ้ำนี่กับอะไรแต่ว่ามันมีหม่องป้องน้ำออกยืนป่ะ
มันเป็นล้างไหลไปหน้าไปหลังเหรอ แต่ว่ามันที่มา มองตัวเนี่ยมองทับกันเนี่ยมันบอกเนี่ยมองทับกันเนี่ยที่ว่ามันเหรอ
เบิ่ง
มันเห็นเลยจากบ่เห็นบ่
เห็น
จากนึงขวมจากนึงไง
นี่
จากขวมจากไง
ครับเอาเกาะกันเห็นเป็นหลัง
แล้วน้ำมันไหลน้ำล้างนี่แหละ
ครับ นี่ครับ รถตู้ลำโพงใกล้แล้วครับนี่แล้วเบื้องข้างในมัน แล้วเก็บสีภายนอกภายในเลยครับ อันนี้เราก็พ่นสีกอเล็กไว้นี่ ครับแต่ก็สีซิลิโคนเบิดทั้งคันครับ อันนี้บางนี้ยังบ่ซีนเพิ่งยกตู้ลงก่อนอีได้ซีนไม่เบิดครับ บ่ให้มันกระแทก ครับแบบนี้เลยครับ เบิดหลายอยู่ครับเนี่ยซิลิโคนเนี่ยพออีทัวคัน ครับ หลอดหนึ่งยี่ได้พอ ช่องก็ได้หลอดหนึ่งครับ นี่พ่นสีกอลิกไว้ครับ เอาพี่น้องเห็นแล้วก็ใกล้แล้วล่ะครับ สำหรับพี่น้องที่ถามหา รถตู้ลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
อันนี้ครับยัง
ส่วนเสื้อนะครับ เสื้อกะคือเก่าพี่น้อง กำลังตัดอยู่ กำนันแกะก็สั่งไป 400 ตัวครับเมื่อวาน กำนันแกะครับ ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับ สวัสดีช่างเล็กช่างมิ้น สวัสดีครับ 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 มื้อนี้ตัดอิหยังมื้อนี้
คอวีแขนดำครับ
คอวีแขนดำ งานช่างครับ กำลังตัด โอ้ ผ้าอยู่เบิดแล้วครับ จากกองใหญ่ๆ ครับ พี่น้อง เสื้อก็ยังสั่งได้คือเก่าเด้อพี่น้อง ผู้ใดสนใจเสื้อ พ่อ โทรศัพท์พ่อดิ เปิดเบอร์แม่มานี่ นี่ครับ พี่น้องผู้ใดผู้สนใจเสื้อครับ โทรหาแม่เพิ่นเบอร์นี้ได้เลยครับนี่ ดูว่าชัด นี่ 0973249365 ครับ โทรหาแม่เพิ่นเลยครับ ไลน์กับเบอร์นี้แหละครับ เรื่องเสื้อครับ เอา เดี๋ยวผมพาไปย่างเบิ่งไอ้เสื้อกำนันครับ ยาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ยายนี่ครับ ยายแท้ๆ ครับ ยายแท้ๆ น้องเรียนเนาะ ครับ อันนี้รถ อันนี้กำลังเอาไปขนส่งครับ หลายหลายเจ้าอยู่ครับ อันนี้คือแพ็คเสร็จแล้วครับ นี่ค่าสีที่ตัวละ 38 บาทพี่น้องครับ เอาของกำนันอันไหนภาค ฮะ
เอาไปแพ็คแล้ว
อ๋อ เอาแพ็ค อ๋อ เอาไปแพ็ค เอาไปแพ็คอยู่หนองหญ้าขนกเด้ เสื้อกำนันเอาไปแพ็คครับ เพราะว่าพนักงานแพ็คนั่นอยู่อีกหม่องนึงครับ นี่ เสื้อพี่น้องสนใจก็มีครับ แบบนี้เลย ร้านค้าครับ รถเกี่ยวข้าว รถ โอ้ย หลายอย่างครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดเสื้อทีมเสื้อหยังครับ โทรหาแม่เพิ่นได้เลยครับ นี่แหละ ตามเบอร์นี่แหละครับ 0973249365 ครับ เสื้อก็ยังเฮ็ดปกติอยู่บ้านครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ เดี๋ยวผมไปบ้านพี่กี้อีกครับ ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ด เพิ่นอบรมครับ มิกไมดัสโปร 2C ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ